รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กๆชาวเขาเผ่าปากากยอจากศูนย์เด็กเล็กบ้านทุ่งแกเหล่านี้กำลังเพลิดเพลินและมีความสุขหลังพวกเขาได้สัมผัสเครื่องเล่นเป็นครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นชิงช้า ไม้กระดกและถังลอดเป็นอุปกรณ์ที่ได้รับความสนใจจากเด็กๆเกือบทุกชิ้นดูสิคะว่าเล่นไม่ยอมปล่อยกันเลยทีเดียวค่ะ อุปกรณ์เครื่องเล่นทั้งหมดนี้เป็นฝีมือนักเรียนโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือและนักเรียนจากสายวิชาชีพของโรงเรียนจิรดาต่างได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือติดตั้งเพื่อเป็นของขวัญและกำลังใจรวมไปถึงเสริมทักษะในการเรียนรู้ของน้องๆต่อไป นอกจากเครื่องเล่นแล้วน้องๆทหารช่างยังติดตั้งเครื่องออกกำลังกายซ่อมแซมมุ้งลวดภายในอาคารเรียนและบริการตัดผมให้แก่เด็กๆและชาวบ้านทั่วๆไป ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้งานตั้งแต่ขั้นพื้นฐานวิชาการช่างที่สำคัญเป็นการฝึกจิตสาธารณะเพื่อทำประโยชน์แก่ผู้อื่นและสังคมค่ะ
ปกติแล้วนักเรียนช่างเราเนี่ยก็จะมีการเอาวัสดุต่างๆมาฝึกฝนเพื่อหาประสบการณ์อยู่แล้วครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทางสถานีไทย พี บี เอส เนี่ยก็มอบวัสดุซึ่งจะเป็นสิ่งที่ ฝึกฝนให้นักเรียนช่างเราด้วยและได้ความรู้ด้วยแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อสังคมด้วย
ศูนย์เด็กเล็กบ้านทุ่งแก่เปิดสอนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีเด็กนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสี่ คนและครูเพียง สอง คน การเดินทางจากถนนสายหลักประมาณกว่า สามสิบ กิโลเมตรแต่เส้นทางค่อนข้างลำบากเพราะบางช่วงถนนลาดชันคดโค้งและขรุขระ ด้านอาคารเรียนก็เป็นอาคารเก่าของกรมป่าไม้ที่มาต่อเติมใหม่โดยได้รับการช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนตำบล
ถ้าไม่มีพวกเขา ก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทุ่งแกก็จะไม่มี เครื่องเล่นสนามให้เด็กได้เล่นเพราะว่าเด็กที่นี่เขาก็ แบบ คือก็ก็เหมือนคนในกรงเนาะก็อยากจะได้เล่นอะไร ดีๆกับเขาบ้างขอบคุณทุก ทุกภาคส่วนที่แบบ ให้การช่วยเหลือ
ปัญหาที่ศูนย์ต้องการมากที่สุดตอนนี้คือห้องน้ำเพราะตั้งแต่มีศูนย์เด็กเล็กก็ยังไม่มีห้องน้ำใช้ทำให้ขาดสุขอนามัย รวมไปถึงไฟฟ้าและแท้งน้ำไว้กักเก็บน้ำดื่มในยามหน้าแล้งก็ยังไม่มี ทำให้การดำเนินชีวิตของครูและนักเรียนที่นี่ค่อนข้างลำบากและรอการพัฒนาอยู่ค่ะ
ท่านผู้ชมคะก็กิจกรรมสร้างสรรค์เหล่านี้นะคะทุกท่านมีส่วนร่วมได้ค่ะอย่างยกตัวอย่างนะคะเรื่องของห้องน้ำแท้งน้ำเราก็ยังอยากจะได้เพิ่มเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นถ้าหากว่าสิ่งใดที่จะมีประโยชน์นะคะกับน้องๆเด็กเล็กนะคะรวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่รายการสถานีประชาชนได้นะคะเราพร้อมเป็นสื่อกลางค่ะรวมไปถึงในพื้นที่อื่นๆนะคะที่ขาดแคลนหรือว่าลำบากเดือดร้อนก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ค่ะมาถึงเรื่องของสมาชิกในครอบครัวหายตัวไปนะคะมีหลายครอบครัวค่ะที่เดือดร้อนเนื่องจากสมาชิกที่เขารักเนี่ยอยู่ๆก็หายตัวไปนะคะอย่างครอบครัวของคุณมลิสา